งาบ งาบ
คุณยังใช้วิธีปิดหน้าต่างแบบเดิมอยู่ใช่ไหม ยาก แสนยาก แมลงเข้ามาได้ และอาจได้รับบาดเจ็บจากการยืดแขนอีกด้วย เพียงคุณฝึกพลังจิตวันละ1 ชั่วโมง คุณก็สามารถทำได้
ว้าว
โอ้ ไม่นะ มันยากเกินไป คุณเองสามารถทำได้ด้วยเอ็นหรือเชือกเพียงเส้นเดียว
ว้าว
คนกรุงอยู่ดอยขอเสนอเครื่องมือปิดหน้าต่าง ราคาประหยัดที่คุณเองก็ทำได้ เรามาดูวิธีทำดีกว่าครับ ง่ายๆ เพียงคุณใช้เส้นเอ็นที่หาซื้อได้ตามร้านเครื่องมือและวัสดุก่อสร้างทั่วไป ผูกเข้ากับ2รูนี่ ซึ่งหน้าต่างทั่วไปจะมี2รูนี่เพื่อสำหรับปรับลูกรอกของหน้าต่าง หรือหากไม่มี คุณสามารถใช้เข็มหมุดเสียบเข้ากับยางขอบกระจก เพื่อเป็นหลักสำหรับผูก อีกด้านหนึ่งของเส้นเอ็น เอามาผูกเข้ากับเหล็กดัด หรือหากไม่มี คุณสามารถหาพวงกุญแจหรืออะไรก็ได้ ผูกไว้สำหรับดึง เวลาที่จะปิด เพียงดึงเส้นเอ็นนี้เข้ามา หน้าต่างก็จะปิดได้แสนง่ายดาย นี่แหละครับ ปิดหน้าต่างสไตล์คนกรุงอยู่ดอย แจ๋วจริงๆ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ วิธีนี้เส้นเอ็นกับการปิดหน้าต่าง แสนง่ายดายและสะดวกสบาย เพียงคุณดึงเส้นเอ็น คนกรุงอยู่ดอย